โอเคครับ ตอนนี้อยู่กับผมอ้ำนะครับ วันนี้ก็จะมาแกะของรีวิวของ tsunami นะฮะ เป็นหูฟังกับแผ่นรองเมาส์ RGB ของ tsunami เนาะก็ ก่อนอื่นหากรรไกรตัดก่อน กรรไกรนี้ ไม่ได้เล็กไป เดินหากรรไกรก่อน ได้ปะ โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอ้มือเดียว เกิน โหเหนียวแพ้ นี่ของ อู้ กล่องหูฟังยังใหญ่ โอ้ใหญ่มาก วางไว้ก่อน แล้วก็แผ่นรองเมาส์ ก่อนอื่นเอากล่องไปเก็บหน่อย เก็บไว้ ก็ไว้ตรงนี้ มาดูแผ่นรองเมาส์ก่อนละกัน โดอาจจะลกนิดนึงแต่เดี๋ยว เปิดตรงนี้อ่ะ โอเค โอ้
โอ้โห โอ
น้อง้
ยกูดโอ้ my god
อู้ใหญ่มากหนาหนาด้วย
ใหญ่ หนาด้วยเหรอโอ้
ใช่หนาด้วย
ปากกาเนี่ยเป็นต้นนะ
ไหนมีอะไรข้างในอีก
มีที่กดด้วย
ใช่ มีสายชาร์จ
ไม่ใช่ใช่
โอเคก่อนอื่นก็แกะของก่อน ของสภาพก็ดีเลยอ่ะ
แกะออก ใช่
มีปุ่มกด ก็ใช้ได้อยู่ โอเค เดี๋ยวค่อยมาเทสทีว่าใช้ได้หรือเปล่า วางไว้ก่อนตรงเก้าอี้ขนาดเล็ก ต่อมามาดูของ เด่นกันเลยดีกว่าหูฟัง อันบิ๊กเบิ้ม นะ
ได้เป็นต้นนะ ใช่หูฟังได้ไหม ได้เหรออ๋อเอาฟัง
แป๊บนึง
โอ้โหมีแต่สี
<laughs>
อ๋อมีแต่สี
ใช่
อ๋อ
เกือบตกเกือบตก
จุบตบมันแตก
เดี๋ยวมันระเบิดเลย
มันระเบิดตุ้มแล้วก็มันกระจายในของหน้าคอมแล้วก็เสีย แล้วก็พังจำชื่อใหม่
<laughs> ขนาดนั้นเลย อ่ะได้ละ
โอ้ย
ดึงออกมา
นึกออกมา
ไหนมาดูสิดูของข้างใน ไหนมาสิ
ใหญ่มาก
ใช่ใหญ่มากใหญ่กว่าอันเก่าเยอะ โอ้ โอ้ใหญ่มาก
โอ้โห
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 โคตรใหญ่
โคตรใหญ่
ไง
ใหญ่อยู่ เฉียบไหม
สภาพของก็
เฉียบ
ดีเลยอย่าเพิ่งอามอย่าเพิ่ง นี่ก็เป็นด้านบนนี้เป็นเหล็กสปริง อันนี้ตรงนี้เป็นยางตรงนี้เป็นเหล็ก แล้วก็มีไฟ RGB แล้วก็ไมค์ ใช่โอเค ตรงหัวสายเป็นแบบ USB ไม่ต้องเสียบ2อันเนาะ ก็ดี
ก็ใส่ด้วยก็ใส่ด้วยก็ใส่ด้วย
เด็กยืมไปใส่ละ ต่อมาเราก็ จัดโต๊ะ โอเคครับ ตอนนี้ก็จัดโต๊ะเสร็จแล้วนะ ก็ตรงนู้นเป็นหนังสือผมช่างมันไปเถอะ อันนี้ก็ปิดไปกันนะ นี่ก็ปิดไปก่อนนะ เบาเพลงอ่ะ โอเค ก็จัดโต๊ะเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็น้องผม แล้วก็นี่เป็นใบที่อยู่ในกล่องของหูฟัง tsunami นะ มันน่าจะเป็นคู่มือ หรือเปล่า คู่มือเดี๋ยวนะ ผมขอซูมออกอ่ะ เนี่ยมันก็ สอนอะไรต่างๆละมั้งก็
โอเคครับ สวัสดีครับ ผมอัมนะครับ
โอเคครับ สวัสดีครับ ผมอ้ำนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ลอง test ตัวหูฟังกับแผ่นรองเมาส์แล้วนะครับ ซึ่งบอกเลยว่ามันดีมากนะ ตัวแผ่นรองเมาส์กับตัวหูฟังอะตอนแรกผมก็ทักไปถามเขาว่าทำไมเสียงมันเบา พอผมดูดีๆ อ๋อ ตรงด้านหลังหูมันมีที่ปรับครับ โอ้เนี่ย มันจะมีที่ปรับอยู่ตรง เนี่ยเห็นไหมเออเนี่ย เพิ่งเห็นเนี่ย แล้วมันอยู่ด้านหลังหูด้วยแล้วใครเขาจะไปเห็นเนาะ ก็ บอกเลยว่าถ้ามี10ดาวก็ให้10ดาวครับ ราคาขนาดนี้ ตัว แผ่นรองเมาส์นี่ราคารู้สึก239 บาท ใช่ไหมเดี๋ยวเช็คกัน โอเคครับ พอดีเมื่อกี้ memory ของกล้องหมด จบกัน อ้าว เด็กพูดอ้าวเลย memory กล้องหมดก็เลยเดี๋ยวใช้โทรศัพท์ถ่ายเอาเนาะ นี่ก็สภาพโต๊ะอะไรอย่างนี้เนาะก็โอเคอยู่ ส่วนตัวหูฟังดีมาก ผมส่งรีวิวไปแล้วราคาหูฟังอยู่ที่ ประมาณ 400น่า469 บาท แล้วก็ตัวแผ่นรองเมาส์239 บาท แล้วก็มีโค้ดส่วนลดของทาง tsunami ของร้าน tsunami ใน Shopee อยู่แล้ว 30 บาท ก็เลยลดเหลือประมาณ 701 บาทรวมค่าส่ง ก็ถ้าเทียบกันแล้วก็ถือว่าดีมาก ใครอยากได้ก็รีบไปซื้อนะครับ ก่อนส่วนลดมันจะไม่มีให้แล้ว ขอบคุณครับ ชู